มีเพื่อนบ้านก็เหมือนกับการเลือกคู่เหมือนกันนะถ้าเพื่อนบ้านของเราเนี่ยดีรักใคร่กันดีมันมีความสุขนะคะแต่ถ้าหากว่ามีปัญหากันเนี่ยมันก็มีแต่ความทุกข์อย่างเพื่อนบ้านคนนี้ค่ะบอกว่าเพื่อนบ้านอีกฝั่งหนึ่งเอาจริงๆเคยดีเคยรักกันมาก่อนนะแต่ว่าหลังๆเริ่มแบบผิดใจกันปรากฏว่าพ่อของเพื่อนบ้านชอบเอาขี้หมามาโยนทิ้งหน้าบ้านแบบนี้
เออ
แล้วเขาติดกล้องวงจรปิดจับภาพได้ไงพอเขารู้เสร็จปุ๊บไปเตือนเอาขี้หมามาโยนหน้าบ้านผมทำไมเนี่ย
โอ้ย น่ะ
ผลปรากฏว่าเขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองปรับปรุงนะไม่โยนหน้าบ้านละโยนขึ้นหลังคาแทน <laughs> มันเหม็นไงมันไม่ใช่หมาเราอะเอามาโยนที่หน้าบ้านเราทำไม
ว้า โอ้โหหนักกว่าเดิม
ทีเนี้ยเจ้าของบ้านที่ถูกสาดขี้หมาใส่เขาก็เอามาโพสต์ร้องเรียนบอกว่าบ้านติดกันเนี่ยเลี้ยงหมาเอาไว้แต่ขี้หมาเก็บมาเสร็จปุ๊บสาดหน้าบ้านคนอื่นทุกวี่ทุกวันเป็นแบบนี้2 ปีแล้วเลยไปถามเนี่ยพี่เอามาสาดหน้าบ้านผมทำไมอีกฝ่ายก็เลยปรับปรุงตัวเองเปลี่ยนที่สาดใหม่เปลี่ยนเป็นหลังคาบ้านแทนณตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันจะทำยังไงนะคะแล้วก็บอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นตำรวจเก่านะเกษียณราชการมาแล้วแต่ทำไมถึงมาสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนล่ะอยากขอความเป็นธรรมด้วยทีนี้คุณพานุพงศ์สุรภาพผู้สื่อข่าวช่อง8ของเราค่ะลงพื้นที่ไปในซอยเพชรเกษม81ค่ะของกรุงเทพนี่แหละไปเจอกับผู้เสียหายก็คือครูไก่ค่ะท่านนี้เลย
ไม่คุยตั้งแต่วันนั้นมันก็ไม่คุย
บอกว่าบ้านของครูไก่เนี่ยรับเป็น สักยันต์นะคะครูไก่บอกแบบนี้เอาจริงๆเรื่องขี้หมาเนี่ยทำให้ถึงกับทุกข์ได้เลยนะทุกข์มาตั้ง 2 ปีแล้วต้นเรื่องเนี่ยครูไก่อะรู้จักกับลูกชายของคนก่อเหตุเป็นเพื่อนบ้านกันสนิทกันถึงขนาดไปร่วมลงทุนธุรกิจด้วยกันนะแต่ความสนิทกันไปทำธุรกิจด้วยกันไปไปมามาแตกคอกันค่ะไม่ถูกกันแล้วจู่ๆเนี่ยพ่อของคนข้างบ้านเนี่ยก็ไปเอาขี้หมามาเทหน้าบ้านเขาแบบนี้อาจจะไม่พอใจตัวของครูไก่ที่ไม่ถูกกับลูกชายเขามั้งตอนแรกอะไม่รู้หรอกไม่รู้เลยว่าพ่อของเพื่อนบ้านเนี่ยเอาขี้หมามาสาดใส่หน้าบ้านแต่ก็รู้สึก
เมื่อก่อนกูสาดเลย เมียมากูสาดใส่สาดใส่เลย ใช่
อืม
เหมือนกันเอ๊ะทำไมหน้าบ้านฉันมีขี้เต็มไปหมดเลย
อืม
ตอนแรกก็เอ๊ะขี้แมวหรือเปล่าแต่ไปไปมามาไม่ใช่ละคนกวาด ถนนบอกว่าไม่ใช่แล้วคุณนี่มันขี้หมานะบางทีก็ไปอยู่บนหลังคาบ้าน เยอะด้วยนะเอาเป็นว่าวันหนึ่งจับได้ว่ามันไม่ใช่ขี้แมวจรจัดเขานั่งกินกาแฟอยู่หน้าบ้านเห็นคาตาเลยพ่อของเพื่อนบ้านคนนี้เจตนาโยนขี้หมาใส่หน้าบ้านพอถามไม่พูดกับเขาเลย
อืม
ไม่แก้ตัวด้วยเดินหนีเข้าบ้านไปเลยแล้วทำแบบนี้มา2 ปีแล้วอ่ะบางทีนะบ้านเขาทำความสะอาดบ้านน่ะล้างขี้หมาก็ฉีดน้ำเข้าบ้านเขาก็มีเหมือนกันนี่ครูไก่เขาว่าแบบนี้ไงฟังหน่อยค่ะ
เอา
ใช่เมื่อก่อนเขาก็ดีๆกับผมอยู่นะตอนที่ผมผิดใจกับลูกเขา ผมก็ไม่เคยบอกพ่อเขาด้วยซ้ำ
อืม
นะตัวลูกเขาด่าผมพ่อเขาก็ยังไปมาหาสู่บ้านผมปกตินะ
อืม อ่ะพอเริ่มผิดใจกันทั้งบ้านละ
ผมก็ไม่เข้าไป
อืม
ผมไม่เข้าไปเสร็จแต่เขาก็ ผมก็นึกว่าจบไปตั้งแต่นั้นแล้วนะ
อืม
2 ปีเขาเอาขี้หมามาสาดบ้านผมทุกวัน
ตอนนั้นรู้หรือยังว่าเป็นขี้หมาจากบ้านเขา
นะ ผมไม่รู้ว่าเป็นขี้หมาเมื่อก่อนผมคิดว่าเป็นขี้แมว
อืม อ่า
นะแม่บ้านมากวาดขยะแม่บ้านถามว่าทำไมที่บ้านมีแต่ขี้หมาผมก็บอกโอ้ป้ามีแต่ขี้แมวผมก็เลยมายืนกินกาแฟอยู่ตรงก๊อกน้ำตรงหน้าบ้านตรงเนี้ยตรง
อืม อืม
ทางต้นไม้เนี่ยข้างนอกมองยังไม่เห็น
อืม
สักพักเขาก็เดินประมาณเกือบ7 โมงกว่าๆจะ8 โมงเขาก็เดินเอาขี้หมาสาดต่อหน้าผมอยู่ผมก็เลยถามว่า เอ้าทำไมเอาขี้หมามาสาดอย่างนี้
อืม
เขาก็เดินเข้าบ้านเขาอีก
แล้วเขาบอกอะไรกับเรามั้ง
ไม่พูดเดินเข้าบ้านอีกเขาก็เอาขี้หมา
ก็ตีมึนตีมึนเดินกลับบ้านเลย
เดินเข้าบ้านอีกเขาก็เอาขี้หมามาสาดใส่ผมอีก
ครูไก่เขาก็ไปร้องเรียนกับประธานชุมชนแล้วนะตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าไม่มีหลักฐานไงก็เลยไปซื้อกล้องวงจรปิดก็จับภาพได้แบบนี้ก็เลยไปปรึกษากันนะคะก็คงจะต้องไปคุยไปไกล่เกลี่ยกันละค่ะแต่พอดีว่าคุณพานุพงศ์ก็ไปบ้านของคู่กรณีเนาะอยากฟังความทั้งสองด้านแต่ไม่มีใครอยู่บ้านเลยเจือแต่เจ้าของของกลางก็คือน้องหมาค่ะพิทบูก็นอนอยู่ในบ้านแบบนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะต้องตามต่อนะอยากจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายจริงๆละค่ะ
อ ม <chuckles> เออ ค่ะ อ่า
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม